3 mod ที่จะเปลี่ยนการต่อสู้ของคุณใน Minecraft จากแบบนี้ ให้เจ๋งแบบนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ mod แรกกับ mod Epic Fight mod นี้จะเปลี่ยนจากการตวัดดาบธรรมดาธรรมดา ให้มีการออก action ที่ดูเท่และสมจริงมากยิ่งขึ้น เพิ่มระบบการบล็อก การหลบ และเพิ่มอาวุธ พร้อมท่าทางใหม่ skill พิเศษของแต่ละอาวุธ มาต่อกันที่ mod ที่ 2 กับ mod Epic Fight Indestructible mod นี้จะเพิ่ม stamina ให้ monster เพิ่มระบบบล็อกและหลบให้ monster รวมถึงเปลี่ยนขนาดของ monster ได้ตามใจชอบ ด้วยการเขียนโค้ดกำหนดพฤติกรรม มาถึง mod สุดท้ายกับ mod Epic Fight Resurrection mod นี้จะเพิ่มอาวุธใหม่และขั้นอัปเกรดของอาวุธเก่าเข้ามา ยกเคลื่อนท่าทางใหม่ให้ดูลื่นไหลมากขึ้น เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่บ้าง และสิ่งสำคัญที่สุดของ mod เลย คือการเพิ่มท่าสังหารของอาวุธต่างๆ เมื่อศัตรูล้มลง ซึ่งเป็นอะไรที่เท่มากๆ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว mod แบบคร่าวๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ลงลึก mod ไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด mod เจ๋งๆ แบบนี้อีก สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ